สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลานะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้น ส่งทหารเข้าไป จับกุมตัวนิโคลัสมาดูโร ถึงกรุงการากัสเมืองหลวงของเวเนซุเอลาแล้วก็นำตัวไปขึ้นศาลที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ประกาศนะครับในการแต่งตั้งเดลซี่โรดริเกซรองประธานาธิบดีในรัฐบาลเดิมนั้นเนี่ยครับเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาแล้วก็ประกาศที่จะเข้าไปควบคุมโดยเฉพาะกิจการน้ำมันของเวเนซุเอลา ปรากฏว่ามันมีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ดังกล่าวเมื่ออังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์นั้นออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาได้อายัดทรัพย์สินของนิโคลัสมาดูโรรวมถึงของรัฐบาลเวเนซุเอลาไว้โดยเฉพาะทองคำครับที่ฝากเอาไว้ในธนาคารกลางของอังกฤษนั้นจะไม่ถูกส่งคืนให้กับรัฐบาลของเวเนซุเอลา เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้น The Telegraph ครับรายงานว่าอังกฤษประกาศเดินหน้าอายัดทองคำสำรองของเวเนซุเอลามูลค่ากว่า สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ที่เก็บรักษาเอาไว้ที่ธนาคารกลางของอังกฤษแม้ว่านิโคลัสมาดูโรจะถูกขับออกจากอำนาจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านอีเวสคูเปอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษแถลงต่อรัฐสภานะครับว่าอังกฤษนั้นยังคงปฏิเสธที่จะให้การรับรองสถานะรัฐบาลเวเนซุเอลาอย่างเป็นทางการ ซึ่งหมายความว่าทรัพย์สินประเภทโลหะมีค่าของเวเนซุเอลาจะยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในคลังของธนาคารกลางอังกฤษต่อไป สำหรับคลังใต้ดินของธนาคารกลางอังกฤษถือเป็นแหล่งเก็บรักษาทองคำที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกซึ่งธนาคารกลางหลายประเทศรวมถึงเวเนซุเอลาได้นำทุนสำรองมาฝากเอาไว้ โดยทางด้านนิโคลัสมาดูโรนั้นเคยพยายามขอถอนทองคำคืนในปี สองพันสิบแปด เพื่อนำไปพยุงเศรษฐกิจที่กำลังล่มสลายของประเทศแต่ว่าถูกอังกฤษนั้นปฏิเสธเนื่องจากบอกว่าไม่ได้รับรองสถานะประธานาธิบดีที่ชอบธรรมของนิโคลัสมาดูโร ต่อมารัฐบาลของนิโคลัสมาดูโรได้ยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อขอคืนทองคำในปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าสุดท้ายเป็นฝ่ายแพ้คดีในชั้นศาลฎีกาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้มูลค่าทองคำดังกล่าวได้พุ่งสูงขึ้นจากประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบ มาอยู่ที่ราว สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันตามราคาทองคำโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นเกือบเท่าตัว เมื่อถูกตั้งคำถามในสภาสามัญชนถึงความเป็นไปได้ในการส่งมอบทองคำคืน รัฐมนตรี ของทางด้านอังกฤษอย่างอีเวสคูเปอร์ ก็ได้บอกนะครับ ว่ารัฐบาลหลายชุดที่ผ่านมาไม่ได้รับการรับรองจาก ทางด้านรัฐบาลของอังกฤษนะครับซึ่งก็บอกว่านี่เป็นบรรทัดฐานที่ธนาคารกลางของอังกฤษใช้ในการตัดสินใจอย่างเป็นอิสระ อีเวตคูเปอร์บอกว่าเรายังไม่รับรองรัฐบาลของเวเนซุเอลาเนื่องจากว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเก็บรักษาแรงกดดันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนชาวเวเนซุเอลา อังกฤษและนานาชาติรวมถึงสหรัฐปฏิเสธความชอบธรรมของนิโคลัสมาดูโรภายการภายใต้การเลือกตั้งที่ส่อไปในทางทุจริตในปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่ทางด้านเดลซี่โรดริเกสรองประธานาธิบดี ของ เวเนซุเอลาในรัฐบาลชุดเดิมของนิโคลัสมาดูโรก็ได้เข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่ง รักษาการประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาแทน แต่ว่าอังกฤษนั้นเคยให้การรับรองฮวนไกโดผู้นำฝ่ายค้านในปี สองพันยี่สิบ ว่าเป็นผู้ปกครองที่ชอบธรรม แต่ปัจจุบันนั้นฮวนไกโดได้ลี้ภัยไปยังสหรัฐและอังกฤษยังไม่มีการรับรองรัฐบาลชุดใดในเวเนซุเอลาอย่างเป็นทางการอีกเลย สำหรับเรื่องของทองคำครับสภาทองคำโลกระบุไว้ในปี สองพันสิบสี่ เวเนซุเอลาเคยมีทองคำสำรองประมาณ สามร้อย หกสิบ ตันมูลค่าปัจจุบันราว ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าว่าจำนวนดังกล่าวนั้นลดลงอย่างมากหลังจากปี สองพันสิบสี่ เนื่องจากว่านิโคลัสมาดูโรนำทองคำออกมาขายเพื่อพยุงเศรษฐกิจโดยมีรายงานว่าขายทองคำให้แก่พันธมิตรอย่างทูเคียรัสเซียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมถึงอิหร่านซึ่งอยู่ภายใต้มาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศต่างประเทศของอังกฤษระบุว่า จะประสานงานกับธนาคารกลางของอังกฤษอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในเวเนซุเอลา ขณะที่ธนาคารกลางอังกฤษปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเพิ่มเติมต่อกรณีดังกล่าว ในขณะเดียวกันนั้นครับคุณผู้ชมครับรัฐบาลของสวิตเซอร์แลนด์เองก็ประกาศอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของผู้นำเวเนซุเอลาและเครือข่ายคนใกล้ชิดและย้ำจุดยืนว่าจะส่งคืนเงินที่มาจากการทุจริตกลับสู่มือประชาชนเวเนซุเอลาพร้อมเสนอตัวเป็นคนกลางเพื่อยุติความขัดแย้ง สำนักงานเลขาธิการสภาความ สภาแห่งสหพันธ์หรือว่าคณะรัฐมนตรีสวิตเซอร์แลนด์ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเรื่องของการอายัดทรัพย์สินทั้งหมดในสวิตเซอร์แลนด์ที่ถือครองโดยประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรผู้นำเวเนซุเอลาและบุคคลใกล้ชิดทั้งหมด มาตรการดังกล่าวมีผลบังคับใช้ในทันทีและครอบคลุมระยะเวลา สี่ ปีมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการไหลออกของทรัพย์สินที่อาจได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นมาตรการเพิ่มเติมจากมาตรการการคว่ำบาตรต่อเวเนซุเอลาที่มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามรัฐบาลของสวิตเซอร์แลนด์ระบุว่าการอายัดทรัพย์สินนี้ไม่มีผลกระทบต่อสมาชิกของรัฐบาลเวเนซุเอลาชุดปัจจุบันและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของสวิตเซอร์แลนด์จะพยายามหาทางส่งคืนเงินทุนที่พบว่าได้มาอย่างผิดกฎหมายเพื่อนำกลับไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในเวเนซุเอลาต่อไป นอกจากนี้แล้วแถลงการของรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ระบุว่ากำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ในเวเนซุเอลาอย่างใกล้ชิดและเรียกร้องให้มีการลดระดับความรุนแรง การใช้ความอดทนอดกลั้นและการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงข้อห้ามเรื่องการใช้กำลังทหารและหลักการเคารพอธิปไตยเหนือดินแดน พร้อมกับเน้นย้ำถึงข้อเสนอซ้ำหลายครั้งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับในการทำหน้าที่เป็นคนกลางให้กับทุกฝ่าย เพื่อหาทางออกจากความขัดแย้งอย่างสันติ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นก็มีความเคลื่อนไหวในเวเนซุเอลา โดยมีการรายงานข่าวว่าเวเนซุเอลาเองนั้นได้มีการปล่อยตัวนักโทษครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่เดลซี่โรดริเกซ ซึ่งได้ขึ้นมารับตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดี โดยแอนนาเคลลี่รองโฆษกทำเนียบขาวอ้างว่าเป็นเครดิตของสหรัฐโดยระบุแถลงการนะครับว่า เวลานี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีอิทธิพลอย่างสูงสุดทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อประชาชนชาวอเมริกันและเวเนซุเอลา การประกาศปล่อยตัวนักโทษ มาจากทางด้านคอเก้โรดริเกซพี่ชายและ ของเดลซี่โรดริเกซซึ่งดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาและเป็นบุคคลสำคัญ ในซาบิสโมหรือว่าขบวนการสังคมนิยมต่อต้านสหรัฐที่ก่อตั้งโดยฮูโกชาเวสผู้นำคนก่อนของนิโคลัสมาดูโร คอเก้โรดริเกซบอกว่าพลเมืองชาวเวเนซุเอลาและชาวต่างชาติจำนวนมากจะได้รับการปล่อยตัวเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติโดยไม่ได้ให้รายละเอียดว่ามีใครบ้างบอกเพียงไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับอิสรภาพ ต่อมากระทรวงการต่างประเทศของสเปนแถลงว่าทางด้าน โรซิโอซานมิเกลนักเคลื่อนไหวคนดังชาวสเปนเวเนซุเอลาซึ่งถูกจำคุกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากข้อหาวางแผนลอบสังหารนิโคลัสมาดูโรเป็นหนึ่งในพลเมืองชาวสเปนห้าคนที่ได้รับการปล่อยตัวมิเกลถูกคุมขัง ไว้ในเอลเอลิคอยเรือนจำที่หน่วยข่าวกรองใช้คุมขังนักโทษทางการเมืองและนักโทษอื่นๆในกรุงการากัสเช่นเดียวกับทางด้านอัลเฟรโด ดิอาสผู้นำฝ่ายค้านที่เสียชีวิตเมื่อเดือนธันวาคมขณะถูกจองจำก็ถูกคุมขังอยู่ในที่แห่งนี้ ครอบครัวและญาติพี่น้องนักเคลื่อนไหวฝ่ายค้านมารวมตัวกันนอกเรือนจำโดยหวังว่าบุคคลอันเป็นที่รักจะได้รับการปล่อยตัว ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์บอกกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครีพับลิกันว่ารัฐบาลของโรดริเกซกำลังปิดห้องทรมานใจกลางกรุงการากัสแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมคำพูดของทรัมป์ทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าทางการเวเนซุเอลาได้ตกลงที่จะมีการปิดคุกเอลเอลิคอยแล้วองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่างโฟโรเนปาน เปนานของเวเนซุเอลาประเมินว่ามีนักโทษการเมืองราวแปดร้อยคนถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำทั่วประเทศองค์กรแสดงความยินดีกับแผนการปล่อยตัวนักโทษบางส่วนแต่ยังคงตรวจสอบการปล่อยตัวอยู่นะครับ นั่นคือความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นกับเวเนซุเอลาโดยเฉพาะสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือว่าทรัพย์สินของเวเนซุเอลาและของมาดูโรนั้นที่ถูกอายัดเอาไว้ทั้งในอังกฤษและสวิตเซอร์แลนด์เมื่อไหร่นั้นคนเวเนซุเอลาหรือว่ารัฐบาลเวเนซุเอลาชุดปัจจุบันจะได้กลับคืนไป นี่เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมยังสามารถที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าคุณผู้ชมนั้นจะสนับสนุนนะครับ ผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือน เพียงแค่เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวัน และในทุกๆข่าวที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ